ไฟ ยังไม่ได้เดินสาย
เดินสายแล้วแต่มันยัง ไม่ได้ไปกำลัง จำเข้าแผงบนหอไง
ยังไม่ได้จำเข้าแผง CTC
เสาเก่าล้มแล้วเนี่ย
นี่ก็ลายทาง
เออเดี๋ยวเข้ามาทีนึง คลองแสนแสบ กด3 988ยาวเลยนะ
8ยาวถึงชาน5พี่988
ครับ988รับทราบยันชาน5เลยขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวถึงชาน5ผมแยกรถจักรเลยนะ
ได้ครับแยกเลยก็ได้ครับแยกเลย
ครับขอบคุณครับนานๆมาทีนึงไม่ได้เข้ามานานแล้วเป็นเดือนแล้ว
ผมเลย
เฮ้ยผมไม่ได้อยาก
988ชาน5ครับ
ชาน5 988รับทราบครับผมขอบคุณครับ เสาใหม่แต่ใช้ชื่อเดิม โอ้ รถเปลี่ยนล้อแล้ว คล้ายๆเหมือนต้นเปล่า เนี่ยโอ้โห รถจอดเต็มทุกชานเลยนี่
ออกดีครับ
1 2 3 4เต็มหมด
ของช้าง
เต็มหมดทุกชาน ไม่มีงานทำ ในวันที่โควิด มาโจมตีประเทศไทย โอ้โหไม่ว่างเลยมีชานห้าว่างเดียว เต้ยตัดท่อแล้วก็ ยกขอเลยนะ
เดี๋ยวดิผมใส่ห่วงไว้
เอาเหรอใส่หัวฝั่งนี้ไหมเหรอเดี๋ยวฉันย้ายฝั่งนู้น
ใจเย็นใจเย็นพี่
ไม่ใจเย็นแล้ว เดี๋ยวฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวเย็นเลยเย็นเย็นใจเลย ลูกพี่เหรอ
จากกัน วันนี้ก็อยู่ไฟฟ้าลูกจ้างนะเนี่ย
เลย
279พี่หมายเลข4ดูสัญญาณจะไม่ได้เลยครับ210 1 2 2 4 2 6 4นี่ติดเราไม่ได้ไม่ได้นะแบบรถแบบ รถที่แล้วก็ไม่ไหวครับ
นี่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ไม่ได้เข้าง่ายๆเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่ก็วันธรรมดานี่ไง
ไม่ใช่วันปกตินี่
วันที่สถานการณ์ไม่ปกติเหรอ โอ้หัวลำโพงเงียบเหงาเลยครับ
ไม่ได้
สวัสดีหัวลำโพง ไม่มีคนเลย สวัสดีครับ